ผู้ชายจะคลั่งรักแล้วก็หวงแหนอยากแต่งงานกับผู้หญิง 3 ลักษณะแบบนี้ หลายครั้งที่เรามักจะเผลอไปเรียกร้องค่ะ หรือไปตั้งคำถามกับอีกฝ่ายนึงทำไมถึงไม่เห็นคุณค่าของฉัน เมื่อไหร่เธอคิดจะจริงจังกับฉัน เมื่อไหร่เธอคิดจะแต่งงานกับฉัน แท้ที่จริงแล้วตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเงากระจกสะท้อน ให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำกับเราในแบบที่เราไม่ต้องการค่ะ เช่นการที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราไม่เห็นความสำคัญของเรา แล้วก็ไม่ได้จริงจังถึงขั้นจะแต่งงาน แต่3สิ่งนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่ทำให้เขาเนี่ยอยากจะหวงแหน อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อย่างแรกเลยคือผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองค่ะ ผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองจะไม่เอาเวลามาตามผู้ชายหรือตามใครเลย แต่จะเอาเวลามาพัฒนาตัวเองให้มีคุณค่าให้แตกต่างจากตัวเขาเองในอดีตค่ะ เช่นในปัจจุบันวันนี้เขามีแค่รายได้เดียว เขาก็จะพยายามหารายได้ที่2เพิ่มขึ้น หาทักษะที่สามารถมา support ทั้งตัวเขาเอง แล้วก็แฟนของเขาด้วย ซึ่งสิ่งตรงนี้เป็นเสน่ห์มัดใจทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวของเขา อย่างที่2ค่ะ คือผู้หญิงที่เขาลงทุน นั่นหมายความว่าผู้หญิงอะค่ะที่สามารถทำให้ผู้ชายเนี่ยมันลงทุนกับเขาอะลงทุนทั้งเงิน ลงทุนทั้งเวลา ลงทุนทั้งจิตใจและอะไรต่างๆ มากมาย ผู้หญิงที่สามารถให้ผู้ชายมาลงทุนแบบนี้ได้ เขาจะเกิดความหวงแหนค่ะ เขาจะเกิดอยากครอบครองและอยากมีผู้หญิงแบบนั้นไว้ในชีวิตของเขา ซึ่งถ้าวันนี้คุณไม่สามารถให้ผู้ชายของคุณมาลงทุนกับคุณได้ สิ่งนี้เราอาจจะต้องมาตระหนักคิดให้เยอะค่ะ อย่างที่3นะคะ คือผู้หญิงที่ได้มายาก ผู้หญิงที่ได้มายากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไปกับเขาง่ายๆ ไม่ใช่ว่าจะให้เขามาอยู่กับตัวเราง่าย ๆค่ะ และเป็นผู้หญิงที่รู้จักคุณค่าในตัวเอง สิ่งเหล่านี้ผู้ชายจะรู้สึกว่าเขาต้องทุ่มเท เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเอาชนะใจเธอ และสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกว่าของแบบนี้ฉันอยากเอาชนะ เพราะมันไปกระตุ้นฮอร์โมน ความไล่ล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวผู้ชายทุกคนค่ะ ผู้ชายอยากที่จะไล่ล่า แต่ไม่ได้อยากเป็นผู้ถูกล่า ฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาไม่ปฏิบัติแบบดีกับคุณ ไม่ทุ่มเทไม่จริงจังกับคุณ เราเอา3วิธีนี้มาตระหนักค่ะ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนนะคะ